สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวตุลเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเดือนมิถุนายนให้กับเพื่อนๆมาดูดวงกันแบบภาพรวมกันแล้วกันนะคะสำหรับการงานชาวตุลในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีโอกาสที่คุณจะได้ต้องเข้าไปเจรจานะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างนะหรือต้องไปเป็นเหมือนแบบว่า คนประสานงานให้กับบุคคล2คนนะจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีไพ่6เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่10ถ้วย มันมีความใจกว้างเข้าอกเข้าใจคนรอบข้างเป็นผู้สอนผู้ให้อย่างแท้จริงนะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ต้องไปสอนใครบางคนสอนงานนำเสนอ อะไรเทื่องนี้นะคะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเติมเต็มคุณได้ด้วยนะเอมมี่มองเพราะว่ามันเป็นไพ่10ถ้วยเหมือนคุณก็อยากทำมันอยู่แล้วด้วยนะ The World เห็นไหมไปข้องเกี่ยวกับคนรอบข้างไปหมดเลยอะ ต้องเป็นจุดเด่นในสังคมการทำงานดูแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะและอีกแง่หนึ่งคืออะไรนี่มีไพ่ Queen of ดาบด้วยนะคือมีนกอยู่ข้างๆตัวด้วยคือคุณเหมือนต้องแบกรับเรื่องบางอย่างแต่มันเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้ใหญ่หรอกแต่เหมือนกับว่าคุณต้องจัดการมาให้ดีแล้วก็นิ่งมากๆเลยอะคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าฉันจะทำวิธีไหนดีเช่นสมมติถ้าคุณจะต้องไปสอนงานให้กับน้องใหม่ในบริษัทของคุณเองนะยกตัวอย่างนะคะคุณก็กำลังคิดอยู่ว่าคนคนนี้ฉันจะจัดการหรือสอนงานยังไงดีนะคะซึ่งมีนกอยู่ข้างกายของคุณเองอาจจะตอนนี้ยังไม่ได้หันหน้าเข้าไปหาคุณใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหากคุณลืมตาแล้วก็หันไปหานกนะน้องนกอาจจะหันมาพูดว่าเฮ้ยเธอทำแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนั้นก็เป็นได้นะคะมีไพ่ Knight ถือเหรียญขึ้นมา Knight of Pentacle ด้วยนะก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างของคุณนะคือความมั่นคงมันดีมากๆเลยมันก็เลยทำให้เรามองว่า เรื่องงานไม่เป็นห่วงเนี่ยโหขึ้นไพ่มาแบบนี้ไม่เป็นห่วงเลยแต่อย่างที่บอกนะต้องไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นซะเยอะนั่นเองนะจ๊ะ หากอยากย้ายงานนะเดี๋ยวเวอร์ขึ้นไหนๆมาแล้วลองดูสักหน่อยนะอยากย้ายงานนะคะชาวตุล เดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสได้ย้ายไหมนะคะ สองถ้วยเราว่ามีคนแนะนำงานให้กับคุณได้ The Empress จริงๆที่เดิมก็ยังโอเคอยู่แล้วนะเพราะว่าเรามองว่าที่เดิมก็โอเค happy อ่ะเรามองว่าที่เดิมก็โอเคพูดซ้ำเพื่อนะคะคำสร้อยเอมมี่เยอะไปหน่อยขออภัยนะจ๊ะมีไพ่สองถ้วยถามว่า ถ้ามีโอกาสจะย้ายจะมีคนมาแนะนำคุณนะคะให้คุณไปทำงานแต่เอมมี่ดูแล้วนะมีแนวโน้มแล้วกันที่คุณจะได้โปรโมทจากข้างในอ่ะหรือมีการเปลี่ยนแปลงจากข้างในหรืออยากยกย้ายภายในบริษัทของคุณเองย้ายทีมอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือย้ายหน่วยงานสายงานที่คุณทำอยู่เป็นต้นนะคะปัญหาที่คุณจะเจอในเรื่องงานคือเรื่องอะไรบ้างนะ King of ถ้วยนะไปวุ่นวายเรื่องคนอื่นเยอะเกินไปนี่แหละ The Temperance มันก็เลยทำให้คุณไม่รู้ว่าจะโฟกัสกับเรื่องราวอะไรดีนะ <laughs> เนี่ยดูดิ7คทาขึ้นมาด้วยอะไรหลายคนอาจจะไม่เห็นไพ่นะคะมันแบบ ต้องสู้ไม่ถอยเลยใจขนาดเห็นไหมมันฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันได้ด้วยในที่ทำงานของคุณเองก็ต้องระมัดระวังกันไปเคส by case นะคะก็ต้องคิดสักนิดนึงว่า The Temperance คืออาจจะต้องมีการสื่อสารหรือปรับเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนคนอื่นซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้มันเป็นความคิดแบบนั้นไม่ได้มันต้องเป็นแบบนี้สิอะไรแบบนั้นนะคะมันเหมือนกับว่ามีการดีเบตกันเองอะในออฟฟิศของคุณนะนี่คือปัญหาที่คุณจะเจอ อะไรนะคะกับเกี่ยวกับเรื่องงานที่จะทำให้คุณ happy และมีความสุขนะขอดูหน่อยนะคะ การได้ทำอะไรใหม่ๆ หนึ่งเหรียญเอ้ยหนึ่งดาบนะ The Death บ้าจริง อันนี้ดูแล้วชอบ work from home นะเนี่ยหลายคนบอกไม่ค่ะเอมมี่ไม่ชอบ work from home เลยแต่เราดูแล้วนะถ้าดูจากไพ่เรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณรู้สึกจะ happy คือการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการเรียนรู้เรื่องราวอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะต้อง คือมันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องทำยังไงแต่คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องทำอ่ะแล้วพอคุณได้ทำคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีมันเฮ้ยมันโอเคเลยกับฉันนะฉันชอบมากๆเลยนะคะขอดูหน่อยคนรอบข้างรู้สึกไงกับคุณคะในที่ทำงานเนาะเอาแบบเป็นภาพรวมนะคนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเป็นคนพูดตรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองอย่างมากๆเลยทีเดียวมีความเชื่อความต้องการอะไรอย่างชัดเจนแล้วก็สนใจแต่เรื่องตัวเองเลยหลายคนก็คิดอย่างนี้นะแต่ว่ามี King of ดาบขึ้นมามันเดือนที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดอะมันดีนะคือพูดแล้วชัดเจนแล้วมันตัดบทได้เช่นสมมติการประชุมยืดเยื้อคุณอาจจะเป็นคนที่พูดว่าเออพอเถอะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็น character ของคุณอยู่แล้วมองว่าหลายๆคนเขาก็ไม่ได้มองร้ายนะแต่ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะentertain ไม่ได้เป็นคน entertain ขนาดนั้นอะเป็นฝ่าย balance ทุกคนมากกว่า คุณมีเรื่องอึดอัดใจในออฟฟิศไหมคะ ในที่ทำงานของคุณมีเรื่องอึดอัดใจไหม โอ้ ว้าวว้าว เราบอกเลยนะคะเพื่อนๆชาวตุลหลายๆคน คืออาจจะไม่เชิงความอึดอัดใจหรือปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่มันเหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่ามีหลายคนอะโฟกัสที่สิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณทำ อารมณ์ว่าอาจจะรู้สึกถึงความแบบจับผิดอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ในการอยู่ในออฟฟิศนี้ไม่ได้มีปัญหานะแต่แค่รู้สึกไปเองเหมือนกับคุณต้องพยายามปรับตัว2เหรียญที่ขึ้นมาขอดูหน่อยนะคะ2ดาบคืออะไร เราคิดว่านะคะเร็วๆนี้แล้วกันเนาะในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะและไม่เกิน 3-4 เดือนนี้ คุณอาจจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะและคุณอาจจะต้องเลือกและต้องตัดสินใจ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกไปมันอาจจะเป็นอันนี้ยกตัวอย่างนะมันอาจจะเหมือนกับว่าคุณลังเลระหว่างสิ่งใหม่ที่ดูน่าทำอ่ะแต่มันอาจจะเป็นตำแหน่งลอยๆที่เฮ้ยดูแล้วถ้าอนาคตบริษัทต้องยุบคนอาจจะยุบคนคนนี้ตำแหน่งนี้ไปอ่ะแต่คุณได้รับโอกาสนั้น ค่อยๆคิดนะคะค่อยๆตัดสินใจไพ่บอกเลยนะคะว่า Queen of เหรียญให้เลือกอะไรก็ตามแต่ที่มีความมั่นคงมากกว่า นะลองดูนะอะไรที่คุณคิดว่ามันมั่นคงมากกว่ามันคือ สิ่งที่คุณจะเจอนะตอนนี้นะ เราคิดเลยอ่ะคุณต้องเจอการตัดสินใจแน่ๆโอกาสมันเข้ามาแล้วแต่มันดันเข้ามาในเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกโอเค อยู่ตัวแล้วกับที่เดิมกับสถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นได้นะคะรอลุ้นเอาละกันนะคะ โดยภาพรวมนี้มองว่าเรื่องการงานของคุณชาวตุลไม่น่ามีปัญหามากเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ความรักเลยดีกว่าจ้า ความรักนะคะคนโสดชาวตุลในเดือนนี้เรามองว่าคุณน่าจะมีเรื่องผิดหวังบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครบางคนผ่านทางออนไลน์หรือที่แดนไกลนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องระวังนะคุณมีแนวโน้มแล้วกันที่จะเจอกับความรักของแบบรักสามเศร้าอ่ะอาจจะต้อง เลือกดีๆอ่ะไม่ต้องรีบร้อนเท่าไหร่นะคะโอกาสมันมาแล้วมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนเลยและมีไพ่พระขึ้นมาด้วยอาจจะไม่ได้หวือหวาในเรื่องราวของความโรแมนติกมากนักนะคะแต่ว่าจะเป็นความตรงฉินไม่ได้คิดว่าจะหลอกลวงกันขนาดนั้นแต่นะพอมัน5เหรียญเป็นใบแรกอะเหมือนกับคุณท้อแท้สิ้นหวังกับเรื่องราวของอะไรหลายๆอย่างมาในชีวิตใช่ปะแล้วในเรื่องราวของความรักคุณก็อยากเริ่มต้นเพราะคิดว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในชีวิตของคุณเองซึ่งคุณคิดว่าความรักน่าจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างณตอนนี้ของคุณได้เหมือนกับว่าเอามันมาเป็นที่พึ่งนะคะและลองถามเลยว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอไหมนะคะในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาว ตุล ว้าว มีแนวโน้มนะคะที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่อาจจะดูแล้วเหมือนแบบว่าไม่ได้จะเข้ามาแบบจริงจังกับคุณเลยอะขนาดนั้นนะโหแล้วไพ่คนรักเก่าก็มาด้วยอะ บางคนบอกไม่เอาแล้วใช่ป่ะไม่เอาคนเก่าๆกลับมาแล้วนะคะแต่ถ้าใครยังรออยู่ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีละกันที่ไม่เกิน4เดือนหลังจากนี้ที่คุณดูคลิปนะคะก็เขาก็จะมาหาคุณนั่นเองแหละนะถ้าดูจากไพ่แบบนี้แล้วเราบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณไหมมีแน่นอนนะคะแต่โอกาสในการเปลี่ยนแปลงในการที่จะสานสัมพันธ์เรามองว่านะมันมี2ถ้วยเข้ามาแล้วมันมีไพ่8คทาควีนดาบขึ้นมาด้วย คือคุณจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ สิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณกระทำมันเป็นความสมยอมแต่มันไม่ใช่ความรู้สึกจากใจที่แท้จริง อาจจะคิดอย่างแล้วก็กระทำอีกอย่างหนึ่งนะ The Hermit คือการแบบปกปิดตัวเองถูกป่ะดังนั้นคือคนที่เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะ action แบบนั้นกับเขาก็ได้ก็คือไม่อย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากคุยแต่ไม่อย่ามายุ่งกับฉันหรือเขาอาจจะไม่ได้เปิดใจกับคุณ 100% ก็ได้ไม่ได้เปิดเผยตัวตนขนาดนั้นก็ได้นะคะทีนี้ถ้าดูแล้วเรามองว่านะสิ่งหนึ่งคืออย่าเอาอดีตเข้ามาเป็นตัวตัดสินหลายๆอย่างละกันถ้าเกิดอย่างเงี้ยคุณอยากเริ่มต้นใหม่สมมตินะคุณโสดคุณเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะหรือบางคนอาจจะไม่เคยมีแฟนก็ได้คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วพอคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่คนเก่ากลับมาอ้าวคุณกลับไปคบคนเก่าอีกอะชีวิตคุณมันก็วนไปอีรอบเดิมใช่ป่ะแต่โอเคอันนี้คือในกรณีที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆนะถ้าคุณรู้สึกว่าฉันยังรักคนเก่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็อย่ารีบร้อนในการเริ่มต้นอะไรใหม่เลยคืออย่าเอาใครมาแทนใครแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้4คทาที่ขึ้นมาเราบอกเลยว่ามีแนวโน้มแล้วกันเนาะที่คุณจะได้เจอจากการงานนะคะจากที่แดนไกลจากการไปเรียนเข้าคอร์สสัมมนา นะมีเพื่อนหรือมีใครบางคนแนะนำคนคนนี้มาให้คุณได้รู้จักนะคะ หรือถ้าเร็วๆนี้คุณมีแนวโน้มในการเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่อาศัย นะคุณก็จะได้เจอหลังจากนั้นนั่นแหละ มีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมนะคะไนท์คทา ควีนคทา6ดาบ เอาเป็นว่านะคะถ้าถามว่ามีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมต้องบอกว่ามีนะคุณสองคนจะได้เรียนรู้รู้จักกันมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้เปิดใจกันเต็มที่เท่านั้นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่6ดาบกับ4ดาบมันยังนิ่งๆอยู่มันยังลองใจลองเชิงอยู่มันรู้สึกว่า ยังมันมี6ดาบอยู่ตรงเนี้ยแต่เราก็หันไปมองไม่สนใจอ่ะไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาหรือไม่ได้สนใจความรักที่มันอยู่ใกล้เราเท่าไหร่เลยนะคะในคนโสด เขาจะเป็นคนยังไงคะ ลักษณะ เป็นคนนิ่งๆเป็นคนดูเครียดเหมือนกันนะเนี่ยเลข7ขึ้นมา2ใบ อาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะคิดเยอะนะ ดูร้ายนะคะดูเหมือนจะร้ายแต่อาจจะไม่ได้ร้ายก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ทางความรักมาอย่างโชคโชนแล้วกันนะเพราะว่าเป็นไพ่8ดาบมันดูเหมือนกับว่าเขาดูน่าจะเก็บตัวหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับปัญหา ดังนั้นถ้าคุณเจอคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบคำพูดคำจาอาจจะไม่ได้ถูกจริตเรามากหรือไม่ค่อยได้ ฟังไม่ค่อยเข้าหูอะไรแบบนี้นะหรือว่า Page of ดาบคือ พูดแต่เรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญกับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะมาในลักษณะของเพื่อนการเดินทางอันนี้เมื่อกี้บอกนะการเปลี่ยนแปลงนะคุณจะเจอจากการเดินทางนั่นแหละอารมณ์ว่าเป็นคนเพื่อนเยอะด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคน friendly นะแต่ว่าเป็นคนคือ ลักษณะนิสัยคือดูเครียดดูมีอะไรอยู่ในใจตลอดนะแต่ว่าเป็นคน friendly คุยกับคนได้ทั่วเลยแต่เวลาจะคุยกับเราอะไรทั้งทีเนี่ยจะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกอะไรแบบนี้นะคะ แนวโน้มเรื่องการพัฒนาก็อย่างที่เอมี่บอกไปนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาส เพิ่มขึ้นละกันเนาะแต่ถ้าถามว่ามีไพ่ The Fool ขึ้นมามันอาจจะแบบเขามาเติมเต็มเราได้แต่อาจจะเป็นแบบเพื่อนไปก่อนนะคะมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นว่าโหจะได้แบบ เจอใครสักคนได้เป็นแฟนอะไรขนาดนั้นนะยังนะเพราะเป็นไพ่พระขึ้นยังไงคือมันเป็นต้องยึดถือจากความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะขอคำแนะนำกับจากไพ่ให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวตุลสักนิด Little bit can make กับพอ Page of คาถานะคะ The Strength โอ้วันนี้ไพ่ The Strength เขาออกมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่บอกเลยนะคะว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ได้แน่นอนเห็นไหมไนท์เหรียญขึ้นมาไม่ต้องรีบนะคะใจเย็นก่อนให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะมั่นคงมากกว่านั่นเองไพ่ The Emperor เข้ามาต้องพูดเลยว่ามันต้องไปแบบช้าๆแต่ชัวร์มันมีการคุยพูดคุยเป็นอารมณ์นะอย่าทำเป็นเด็กอย่าเป็น puppy love ต้องเป็นแบบการคุยเพื่อโฟกัสในการที่จะมีพัฒนาการในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคต The Strength คือการเรียนรู้และการปรับตัวเพื่อทำความเข้าใจมันเหมือนต่างฝ่ายต่างต้องนิ่งเพื่อเรียนรู้กันและกันมากกว่าการที่จะพยายามในการให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าหาหรือถอยออกไปมากเกินไปก็ไม่ได้เพจคาถาคือต้องพยายามหมั่นลับคมตัวเอง คือต้องมั่นคงมากๆเห็นไหมแทนที่เขาจะจับแค่ไม้มือเดียวอ่ะเขาจับสองมือเลยคือเขาขอความมั่นคงความหนักแน่นในตัวเองนะคะมีดาบด้วยแทนที่จะจับด้ามไม่จับไปจับตรงดาบคืออะไรบางครั้งคือคุณอาจจะกำความเจ็บปวดเอาไว้มากเกินไปหรือเปล่าอย่ารีบร้อนนะมันมีการป้องกันอยู่แล้วอะบางทีคุณอาจจะเลือกที่จะแบบเอ้ยฉันไม่ป้องกันอะไรเลยไม่ได้อันนี้คือคุณต้องป้องกันได้แล้วนะคะคือต้องใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ใหญ่บ้างการเริ่มต้นอะไรแบบนี้บางทีมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณอะแต่คุณบางทีบางคนก็ยังแบบรับความเจ็บปวดนั้นมานะดังนั้นถ้าเกิด ใครนะอันนี้เอมมี่มองว่าเพื่อนๆชาวตุลหลายๆคนนะที่โสดบางคนอาจจะยังลืมอะไรอดีตเก่าๆหรือยังมีความแค้นเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ไม่พร้อมที่จะมีแฟนอะนะดังนั้นตอนนี้ดูแล้วอ่ะมีโอกาสอ่ะแต่ก็คือมีโอกาสเข้ามาจริงๆไม่ต้องรีบแค่เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสตัวเองไปก่อนละกันนะคะเอาใจช่วยสำหรับชาวตุลคนโสดด้วยจ้า สำหรับคนมีคู่นะคะความรักสถานการณ์ของคุณโดยภาพรวมในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้นะคะขอดูหน่อย โอ้เป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างติดเพื่อนเลยนะ ถ้าคุณสองคนเป็นเพื่อนกันในกลุ่มเดียวกันนี่โอ้โห happy สบายๆเลยมีเกณฑ์ในการที่ได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันมีการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีโอกาสในการที่จะปรับตัวเข้าหากันโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างมันช่างเป็นใจกับเราจริงๆนะคะแต่ระวังนิดนึงว่าความคิดเรามันจะแบบมันมีเจ็ดถ้วยอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้การคิดฟุ้งเกินไปมโนเกินไปนั่นเอง และไพ่นะคะที่สรุปเข้ามาเลยเป็นโอ้โหใบ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงแล้วกันนะ ไพ่ใบสรุปของคุณนะคะเป็นไพ่10ดาบไหมโอ้โห ในสถานการณ์นี้อาจจะมีเกณฑ์แล้วกันนะที่หลายๆคู่นะคะคุณอาจจะมีเรื่องราวของคำพูดที่อาจจะไม่ได้แบบเข้าหูกันเท่าไหร่อ่ะคือแนวโน้มอาจจะ เป็นการพูดตรงๆ หรือพูดแล้วไม่ได้คิดถึงฝั่งตรงข้ามว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรนั่นเองนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ เอาแง่ของความรักนะ คุณรู้สึกเขาช้า ไม่ช้าสิ Knight of Cups เขาเฉื่อยดีกว่าใช้คำว่าเฉื่อยเขาเฉื่อยเขาเรื่อยเกินไป เขาดูไม่ได้สนใจอะไรเรื่องราวของเราเลย เขามัวแต่ไปโฟกัส เรื่องของตัวเขาเองมากกว่า และชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจังเลยอะแต่ไม่ทำเรื่องตัวเองให้ดีนะคะ เขารู้สึกว่าคุณยังไงคะคุณรู้สึกไงกับเขาคะเขาคิดนะเขารู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คุณชอบเอาปัญหาเก่าๆมาเนี่ยดูดิชวนทะเลาะอ่ะ คุณเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ อย่าประชดประชันนะช่วงนี้คือคำพูดอาจจะมีปัญหาระหว่างกันได้ ขอดูจุดเชื่อมสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สักนิดนึงนะคะ บรรยากาศ moment ของคุณอ่ะ เข้าถึงกันไม่ค่อยติดเลย The Death ขึ้นมา The World ดูแล้วเข้าทางเพื่อนกันมากกว่า แบกปัญหาไว้กับตัวเอง แบกอะไรหลาย ๆ อย่างไว้เลย ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมทิ้งเลย แต่ก็จัดระเบียบปัญหานะ คือเหมือนกับว่ารู้ว่าตัวเองต้องการที่จะ ต้องสนใจเรื่องอะไร คือคิดว่าคือพยายามรู้หมดเลยอะว่าปัญหามันคืออะไร ภาระหน้าที่มันคืออะไร หรือสิ่งที่กังวลใจคืออะไร แต่คุณก็ยังแบกมันเอาไว้อยู่นะคะ The World คือการเปลี่ยนแปลงการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่คือการยืดเส้นยืดสาย การยืดเหยียดคือมันต้องเปลี่ยนได้แล้ว moment นี้ The Death ขึ้นมาใบแรกมันเหมือนกับรู้สึกว่ามันมีความเศร้านะ คิดว่ามันเศร้าระหว่างกันต่างฝ่ายต่างอาจจะให้อิสระซึ่งกันและกันมากอะแต่ว่ามันฟุ้งไปได้ไกลแล้วนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันอะ ไพ่พระ โอ้โห The Hermit คุณไม่ค่อยพูดกันนะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งไปเลยอะลองใจกันเองอะเหมือนไม่ค่อยสนใจกันและกันเท่าไหร่เลย เวลาเจออะไรก็คือเอาแบบนิ่งคิด ใช้แบบหลักจิตวิทยาความเงียบอะมีไพ่พระขึ้นมาด้วยต้องระวังนะคะ ไปให้คำปรึกษาใครหรือมีใครบางคนเข้ามาวุ่นวายกับคำปรึกษาของคุณคำปรึกษากับคู่ของคุณ อะไรแบบนี้นะ คือไพ่พระมันเป็นไพ่แห่งความถูกต้อง ความแบบจริงใจ ความเรื่อยๆความสมานฉันท์น่ะ เก็ตไหมทีนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าดูปลงอ่ะ พอไพ่พระขึ้นมาพร้อม The Hermit มันดูเหมือนกับฉันอยู่ของฉันแบบนี้ก็ได้ เธอก็อยู่ของเธอแบบนั้นไปนะสี่ดาบคือไม่ทำอะไรเลย ฉันนิ่งไปก่อนนะคะ ถ้าดูโดยในแล้วอ่ะ คือคุณอาจจะไม่ได้นิ่งเพื่อประชดหรอก หรือเขาอาจจะไม่ได้นิ่งเพื่อประชด แต่ว่ามันเป็นจุดที่รู้สึกว่าพูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองแบบนั้นนะคะ มันจะดีขึ้นไหมนะ ถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนั้นมันจะดีขึ้นไหมนะคะ ในคาถาดีขึ้นถ้าเกิดคุณไม่มาโฟกัสเรื่องเนี้ย คือคุณก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันด้วยอะมีไพ่ The Empress ขึ้นมา ถ้าถามว่ามันจะดีขึ้นไหมต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสแล้วกันที่จะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นแล้วแต่คู่เลย ทีนี้มันมีคิงคาถาเพราะอะไรนะ มันต้องใช้แบบจริตของตัวเอง มันต้องใช้ความคิดที่เป็นเชิงลึกนิดนึงอะเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้แบบตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ดีเลย มันอาจจะต้องมีการแบบทำอาหารให้เขากิน หรือพูดเพราะกับเขาไปอีกสัก3วัน แล้วมันก็จะดีอีกอาทิตย์นึงแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรแบบนี้ มันยังมีความแบบกลับไปกลับมาอยู่ The Empress คุณสนใจที่จะทำให้มันดีขึ้นจริงไหมนะคะ อันนี้ลองถามตัวเองนะ แล้วสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรคะชาวตุลคนมีคู่ Queen of Cup เนี่ย คือไพ่เวลามันขึ้นมาแบบเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมีเยื่อใยต่อกันน่ะ มันเลยเหมือนตัดกันไม่ขาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะระหองระแหงแต่ก็พยายามหากาวมาเชื่อมแบบเนี้ย Queen of Cup The Chariot แล้วก็ Page of Swords คือคุณก็ มันมีความคิดที่จะพยายามนะ แต่ Queen of Cup คือเหมือนกับ มันเป็นการจุกจิกเกินอะเข้าใจปะคือเหมือนคุณดันไปพยายามกับเรื่องที่ไม่จำเป็นอะ เลือกเรื่องให้ดี Page of Swords คือมันใกล้เข้ามาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นความชัดเจน การประสานเขาเรียกว่าประสานสื่อหลาย ๆ สื่อเข้ามาในเวลาเดียวกัน ซึ่งนะคะ ถ้าดูแบบนี้แล้วแนวโน้มภาพรวมของความรักของคุณเอมี่มองว่ามันจะ มีโอกาสแล้วกันเนาะที่คุณอาจจะได้ทำเรื่องอะไรดีๆ เหมือนกับว่าจะเริ่มต้นในการที่โฟกัสเรื่องราวของกันและกันแล้ว มากขึ้นดีกว่าใช้คำว่ามากขึ้นนะ คือถ้าเดิมอะคือคุณอาจจะไม่ได้ไปสนใจเรื่องเขามากขนาดนั้นหรอกหรือปัญหาระหว่างกัน แต่คุณจะมองเห็นหรือใส่ใจกับมันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะเป็น Page of Cup อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครบ้าง แบบนี้ Wheel of Fortune มาเหมือนถึงช่วงเวลาแล้วที่คุณจะอยากกำหนดโชคชะตาของตัวเองแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้มันคาราคาซังหรือตามมีตามเกิดแล้วอย่างนั้นเองนะคะ ในเดือนนี้นะ ลองดูนะว่าถ้าคุณเป็นอย่างนั้นเราก็มาเม้นบอกกันนะคะว่าใช่ค่ะเอมี่หรือไม่ใช่ค่ะเอมี่หรืออะไรก็ตามแต่แหละมาเม้นบอกกันในเชิงบวกและสร้างสรรค์นะจ๊ะ ขอคำแนะนำให้กับไพ่สำหรับคนมีคู่ชาวตุลนะคะ ในเดือนนี้นะ Knight of Pentacles ยังไงก็ต้องพูดเลยคำประโยคเดิมนะคะ ช้าแต่ชัวร์ทัวร์ยกแก๊งคุณอาจจะมีเรื่องราวที่คุณไปสนใจมาก หรือคุณอาจจะมีแนวโน้มในการระแวงนะ หรือระวังกับเรื่องบางอย่าง มีความเครียด เพราะว่ามีคนรอบข้างมาพูดหรือมาวิจารณ์หรือมาพูดอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบเออเอาไงไงดี ฉันเลือกไม่ถูกเลยสิ่งที่ฉันมีฉันก็พยายามมองไปถึงรอบข้างคนอื่น ๆ แบบนี้มันเครียดนะ มันวิตกกังวลกับคำมันเป็นคำพูดคนอื่นทั้งนั้นเลยที่จะพยายามมาหลอกหลอนคุณน่ะ จุดหนึ่งคือ Knight of เหรียญนะคะ ขึ้นมาพร้อม9เหรียญอาจจะต้องยอมที่จะหาสิ่งที่ตัวเองชอบหรือสนใจ ไปทำมากกว่าการที่จะไปโฟกัสถึง เขาเรียกว่าอย่าไปสนใจจุดดำบนผ้าขาวอะคุณอาจจะเลือก paint สีอื่น ๆ ไปอะเหมือนก็เป็นการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งแล้วนั่นเองสำหรับคนมีคู่นะจ๊ะเอาใจช่วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ มาดูไพ่แห่งคำแนะนำสำหรับเดือนเมถุน <laughs> เดือนมิถุนายนสำหรับชาวตุลนะคะ เบลอไปแล้วเอมมี่นะ ได้ไพ่ The Fool นะคะ เป็นเดือนแห่งการเดินทางท่องเที่ยว อิสระเสรี ของตัวคุณหลาย ๆ คนเลย หลาย ๆ คนน่าจะได้เดินทางไปไหนมาไหนในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ หรือมีแนวโน้มแล้วกันที่เพื่อน ๆ หลาย ๆ คนก็จะได้แบบปลดปล่อยตัวเอง หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นนะ The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์คือความเสี่ยงนะคุณอาจจะไปเผชิญหน้ากับการเล่นหวยเล่นหุ้นใด ๆ ก็ตามแต่ได้เหมือนรักสบายเกินไปสนุกสนานอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ชีวิตบนความแบบอิสระเต็มที่เสรีของคุณเองนั่นเองนะ มาดูกันไพ่นะคะ5ใบสุดท้ายของคุณจะเป็นไพ่อะไร คำแนะนำของคุณเองนะ คือณตอนนี้คุณมีความมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับชีวิตของตนเองมากขึ้นนะคะ แต่หลายสิ่งหลายๆอย่างของคุณเป็น Knight of Cups ขึ้นมาอยู่ใบกลาง ความคิดจิตใจของคุณมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันกระสับกระส่ายอะเนาะ คุณก็เลยเหมือนเอาแน่เอานอนกับชีวิตของตัวเองไม่ได้ มันเป็นไพ่ถ้วยด้วยอะเหมือนมีเกราะป้องกันตัวเองเต็มที่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเลยคืออะไร อารมณ์อ่อนไหวง่ายนั่นเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พอจะเริ่มต้นมีคนมาพูดอะไรบางอย่างคุณก็อาจจะไขว้เขวได้นั่นเองนะ แต่สิ่งหนึ่งคือคุณเป็นคนที่ยอมรับความเป็นจริงได้นั่นเอง อันนี้คือข้อดีจริงๆของคุณเลยอะห้าถ้วยก็ต้องระมัดระวังความผิดหวังนะคะ ที่อาจจะเข้ามาในเชิงของเราเอง แต่เรามองว่าคุณจัดการได้นะคะ เพราะว่าอะไร คุณยังมีข้อดีในตัวเองอยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสแล้วกันนะที่คุณอาจจะสามารถปกปิดความผิดหรือเขาเรียกว่าเก่งเก่งในการที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนได้นั่นเองนะคะ แล้วโดยภาพรวมคือ The Lovers ขึ้นมา ความต้องการของคุณมันเยอะจริงๆ ใช่ ดังนั้นคือต้องพยายามที่จะเลือกนะคะว่าคุณอยากที่จะโฟกัสกับเรื่องอะไรดีในช่วงเดือนนี้ ความมั่นคงของตัวเองมันดีแล้วนะตอนนี้นะคะ โฟกัสไปที่สิ่งนั้นไปเลยนะ อย่าไปแบบว่าเคว้งคว้างระหว่างทางนั่นเอง เอาใจช่วยสำหรับชาวตุลด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายนใครเป็นอย่างไรบ้างฟังคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ Line Official Account @emmieshoro นะคะ รวมถึงฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามกันก็คือทาง Instagram emmieshoro นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยและอย่าลืม subscribe กันไว้นะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนเป็นเดือนเกิดของเอมมี่นะจ๊ะ เอมมี่จะเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยทั้งทาง YouTube แล้วก็ Instagram Stay tuned นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ